ที่บ้านมีใครเคยทำไหมครับคือเอาน้ำเปล่าผสมลงไปในน้ำยาล้างจานมันใสๆขึ้นใช่ไหมมันก็หนืดน้อยลงแล้วมันก็ใช้ได้นานขึ้นนะดีไหมทำหรือเปล่า มาเริ่มจากผู้ใช้ Twitter ท่านหนึ่งออกมาโพสต์ว่าทุกคนรู้ใช่เปล่าไม่ควรผสมน้ำในน้ำยาล้างจานหรือสบู่เหลวเพราะมันทำให้เชื้อโรคเติบโตในขวดวันนี้เพิ่งบอกที่บ้านไปเห็นน้ำยาล้างจานมันเหลวกว่าปกติแม่บอกไม่เคยรู้มาก่อนเลยเอ้ยมันเป็นขนาดนั้นจริงหรือเปล่านะครับนะอันตรายขนาดนั้นไหมนะครับก็ถ้าเราดูข้อดีข้อเสียที่เขาเสียงแตกกันก็จะต่างกันนะบางคนก็จะพบก็มีข้อดีบางคนก็จะมีข้อกังวลอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับมันก็มีน่ากังวลจริงๆถ้าคุณเจือจางมันมากๆเก็บไว้ในขวดไว้นานๆอันเนี้ยมันอาจจะนำไปสู่เรื่องของเชื้อโรคปนเปื้อนที่ว่าได้นะครับในข้อมูลของต่างประเทศก็บอกเหมือนกันว่าถ้าเป็นน้ำยาล้างจานแบบเข้มข้นก็มาเจือจางด้วยน้ำเปล่าได้เพราะเวลาใช้เราก็ต้องเจือจางใช่ไหมครับเขาบอกว่าถ้าเจือจางนั้นในอัตราส่วนที่เหมาะสม ไม่ได้ทำให้น้ำยาล้างจานนั้นประสิทธิภาพต่ำลงควรจะเริ่มเถียงเรื่องประสิทธิภาพด้วยใช่ไหมครับแต่บอกว่าถ้าอัตราส่วนเหมาะสมประสิทธิภาพไม่ได้ต่ำลงหรอกถ้ากำลังดีปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือก็จะช่วยให้เราประหยัดนะในการใช้น้ำยาล้างจานได้แต่นี้นะข้อเสียล่ะนะครับบอกว่าไม่แนะนำให้เจือจางน้ำยาในขวดถ้าเกิดไว้ในขวดแล้วคุณเก็บไว้แบบคุณไปละลายซะจนเจือจางมากถ้าไปเจือจางมากแล้วทิ้งไว้นานๆเชื้อมันก็เลยโตได้ก็เลยบอกว่าถ้าใช้ผสมลงไปในอ่างน้ำล้างจานแบบฝรั่งล้างเนี่ยใช้ได้นะครับแต่ถ้าเจือจางไว้ในขวดเนี่ยไม่ให้ทำถ้าเป็นน้ำร้อนเนี่ยดีเลยฆ่าเชื้อโรคได้นะครับแต่ถ้าเป็นน้ำเย็นนะยิ่งทำให้เชื้อเจริญเติบโตบนจานชามที่ล้างได้มากขึ้นแล้วเขาบอกว่าถ้าคุณเจือจางมากเกินไปอันนี้ก็น่าสนใจนะเจือจางมากปุ๊บพอเทลงไปล้าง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 เนี่ยมันก็เหมือนกับล้างไม่สะอาดก็ต้องใส่อีกใส่อีกใส่อีกมันก็คือสุดท้ายก็กลับมาใช้น้ำยาเท่าเดิมเทคนิคในการล้างจานนะครับก็คือล้างเสร็จแล้วล้างน้ำแล้วก็ไปตากนะจริงๆให้มันแห้งนะจริงๆของไทยเรามันเข้มข้นมากเนี่ยคนกังวลเรื่องเชื้อโรคมันฟองน้ำดีกว่านั่นก็เป็นเรื่องนึงนะครับว่ามันไม่ค่อยอยู่ตรงนี้หรอกมันอยู่ที่ฟองน้ำนั่นแหละครับ